สวัสดีค่ะ คุยกันวันละเรื่องวันนี้มีเรื่องการทำเล็บมาฝากใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ใช่เลย เห็นหลายคนทำบ่อยมากเลย มันมีผลเสียอะไรไหมคะ จากบทความเขาบอกว่าจริงๆ แล้วการทำเล็บโดยเฉพาะถ้าทำบ่อยเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของเล็บและผิวหนังได้หลายด้านเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยคือ เสี่ยงติดเชื้อ หากร้านทำเล็บไม่รักษาความสะอาดของอุปกรณ์อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ เครื่องมือที่ไม่สะอาด สามารถพาเชื้อโรคเข้าสู่ผิวหนังหรือใต้เล็บได้ค่ะ อืม แล้วพวกน้ำยาทาเล็บกับน้ำยาล้างเล็บมีผลยังไงบ้างคะ หลายคนอาจไม่รู้ว่าสารเคมีในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สามารถทำให้เล็บแห้ง บาง และเปราะแตกง่ายได้ค่ะ โดยเฉพาะถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ เช่น โทลูอีน ช่วยให้เนื้อสีเรียบเนียน ไม่แยกชั้น แต่ถ้าสูดดมนานๆ จะมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางและระบบสืบพันธุ์ ฟอร์มาลดีไฮด์ทำให้สีติดทนนาน แต่เป็นสารที่อาจก่อมะเร็ง ไดบิวติลฟาทาเลตใช้เพิ่มความเหนียวให้ยาทาเล็บ แต่ก็มีรายงานว่ากระทบต่อระบบสืบพันธุ์เช่นกัน และแอซิโทนในน้ำยาล้างเล็บ อาจทำให้เล็บแห้ง ผิวรอบเล็บลอก บางคนถึงขั้นแพ้รุนแรง แล้วเล็บเจลล่ะคะ เห็นฮิตกันเยอะมากเลยช่วงนี้ เล็บเจลก็มีข้อควรระวังค่ะ เพราะก่อนจะทาเจลต้องมีการตะไบหน้าเล็บออก เพื่อให้สีติด และยังต้องใช้เครื่องอบเล็บด้วยแสง ยู วี ซ้ำๆ ซึ่งถ้าสัมผัสบ่อยเกินไป ก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ โอ้ น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วการล้างเล็บเจลล่ะคะ การล้างเล็บเจลต้องแช่นิ้วในน้ำยาที่มีสารเคมีแรง เพื่อให้สีพองตัวออก จากนั้นใช้เครื่องมือขูดสีออก ขั้นตอนนี้ทำให้หน้าเล็บถูกทำลายมากค่ะ เล็บจึงบาง เปราะและฉีกขาดง่าย แบบนี้ต้องงดทำเล็บเลยหรือเปล่าคะ ไม่จำเป็นต้องงดเลยค่ะ แต่ควรลดความถี่และเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย เช่น ยาทาเล็บที่ไม่มีสารเคมีอันตราย รวมถึงพักเล็บให้ได้ฟื้นฟูเป็นระยะ หมั่นบำรุงด้วยน้ำมันเล็บหรือครีมบำรุง เพื่อให้เล็บแข็งแรงขึ้นค่ะ เป็นประโยชน์มากค่ะสำหรับข้อมูลนี้ ใช่ค่ะ สุขภาพเล็บก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวม อย่าลืมดูแลกันนะคะ เนื้อหานี้เอามาจากส่วนหนึ่งของบทความจากหนังสือมติชนรายสัปดาห์ บทความพิเศษของจักกริชสิริน เรื่องลักษณะเล็บคือคำเตือนสุขภาพ ทำสีเล็บมากเสี่ยงมะเร็ง